大家好，欢迎大家跟老师一起学习汉语。สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเรียนจีนกับเราชื่อสุกันค่ะ วันนี้พบกับนักเรียนชั้นป ห้า อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราชื่อจะพาไปเรียนอะไรกัน สัปดาห์นี้เราจะเรียนแบบนี้อีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนออนไซต์ เจอกันที่โรงเรียนสลับเรียนกลุ่มแบบ A แล้วก็ B กันนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามสถานการณ์กันก่อนนะคะว่าเราจะได้เรียนแบบไหนนะคะเด็กๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะต้องเจอกันในสัปดาห์หน้าในการเรียนแบบออนไซต์นะคะ วันนี้พบกันแบบการเรียนแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราชื่อจะพาไปเรียนอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ มาดูในหน้านี้เราจะทบทวนกันนะคะ ในหน้านี้ที่เราเรียนไปทั้งหมดสี่คำเรื่องสถานที่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์นี้ว่าเราเรียนคำศัพท์เพิ่มอะไร ก่อนอื่นเราไปทบทวนคำศัพท์เก่ากันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำแรกคำนี้เด็กๆ คำที่หนึ่ง มาทบทวนคำศัพท์กัน คำนี้คำว่าบ้านเด็กๆจำได้ไหมคะอ่า บ้านในภาษาจีนออกเสียง เจีย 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 แปลว่าบ้านใช่ไหมคะ เจีย แปลว่าบ้านนะคะ ต่อมาคำที่สอง คำที่สองคำนี้ คำว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต จำไม่ได้ จำได้ไหมคะเด็กๆ อ่า ซุปเปอร์มาร์เก็ต ออกเสียง ชาวชื่อ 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 แปลว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ต่อมาคำที่สาม คำที่สาม คำนี้คำว่าป้ายรถประจำทาง เด็กๆมาดูกัน ป้ายรถประจำทางออกเสียง เชอจ้าน เชอจ้าน คือป้ายรถประจำทางนะคะ เชอจ้าน คือป้ายรถประจำทางใช่ไหมคะ ต่อมาคำที่สี่ เด็กๆจำได้ไหมคะ คำที่สี่ คำนี้มีสามพยางค์ ร้านขายขนมนะคะ ร้านขายขนมพูดยังไง อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะ ร้านนี้พูดว่า เสี่ยวชื่อเตี้ยน เสี่ยวชื่อเตี้ยน แปลว่าร้านขายขนมนะคะ เสี่ยวชื่อเตี้ยน คือร้านขายขนม เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้เราทบทวนคำศัพท์เก่าไปทั้งหมด สี่คำ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนคำศัพท์เพิ่มในเรื่องสถานที่อีก สามคำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันในหน้านี้เราจะทบทวน สาม คำในหน้านี้กันนะคะ สาม คำที่เราเรียนไปแล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะว่าเด็กๆจำได้ไหม มีใครจำได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำนี้เด็กๆจำได้ไหมคะสวนสาธารณะภาษาจีนว่ายังไงคะอ่าออกเสียงค่ะสวนสาธารณะกงเหวียน กงเหวียนคือสวนสาธารณะนั่นเองนะคะกงเหวียนคือสวนสาธารณะก็เราชื่อตัวอีเปียน กงเหวียนสวนสาธารณะนะคะ ต่อมาคำนี้เด็กๆจำได้ไหมคะร้านสะดวกซื้อนะคะร้านสะดวกซื้อเด็กๆมาอ่านตามนะคะเปี้ยนลี่เตี้ยนนะคะเปี้ยนลี่เตี้ยนก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะคะก็ละชื่อตัวอีเปี้ยนเปี้ยนลี่เตี้ยนร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะคะเด็กๆต่อมาคำที่เจ็ดคำนี้นะคะที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วนะคะสนามกีฬาว่ายังไงคะเด็กๆมีสามพยางค์สนามกีฬาวินต้งฉางอ่าที่เราชื่อบอกวินต้งคือกีฬานั่นเองนะคะฉางก็คือสนามรวมกันวินต้งฉางก็คือสนามกีฬานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเราเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมดเจ็ดคำแล้วนะคะเรื่องสถานที่เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์นี้เราชื่อจะให้ภาระงานทำอะไรเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ มาดูภาระงานเด็กๆในหน้านี้กันก่อนนะคะเด็กๆทำลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆให้เด็กๆเขียนชื่ออ่าเขียนวันที่นะคะพูดผิดเขียนวันที่เขียนหัวข้อเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เขียนโจทย์ที่เขาให้คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ ตัวอักษรจีนกับพิงอินนะคะเด็กๆก็เขียนตามตัวอย่างนี้ของเราชื่อเลยนะคะแล้วก็ขีดเส้นโยงเส้นระหว่างตัวจีนกับพิงอินให้ถูกต้องในหน้านี้นะคะมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะเด็กๆ ถัดมามาดูในหน้านี้อีกหัวข้อหนึ่งนะคะในหน้านี้ให้นักเรียนแปลความหมายให้ถูกต้องนะคะเขียนโจทย์ลงไปข้อหนึ่งเขียนตามเราชื่อแล้วก็แปลให้ถูกต้องข้อหนึ่งตัวอย่างเช่นวินต้งฉางแปลว่าอะไรเด็กๆก็เขียนความหมายว่ามันแปลว่าอะไรลงไปในที่เราชื่อขีดเส้นใต้ให้ในบรรทัดต่อไปนะคะในหน้านี้มีทั้งหมดสามข้อนะคะในการทำใบงานของเราอันนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ今天我们学到这里วันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า谢谢你们再见。